ใช่แล้วเพื่อน นายทายถูกคนแล้ว นายติดกับดักแล้วจีแมน
อะไรวะเนี่ย
วันนี้คือจุดจบของแก
ไอ้พวก แกไม่รู้หรือว่าอันตรายเยอะเกินจะมา
ฉันไม่สนว่าอะไรกำลังจะมาแต่แกต้องตายก่อน
นี่สำหรับนักวิทยาศาสตร์
แก
ฉันไม่สนแกทั้งสองตัวหรอก ฉันเป็นคนสำคัญจริงๆ ไปกินไอ้บ้าเลย
อะไรวะนั่นน่ะบอกนะโอ้ยแรงจริงๆมาสิแมน
ไอ้พวกเนี้ย จะเอาใช่ไหม
นี่ นี่นี่นี่
ลบหลอกตาย ไปกิน
อย่ายุ่งกับน้องของฉัน
ไม่นะปืนฉัน เอา
ลูกบอลเหรอ นายทำฉันไม่ได้หรอกนะ
จะเอาอีกแล้วนะ
มันนี่สิ
ไอ้บ้าหรอกเฮ้ยเอามานะ เจ็บหลัง
นี่แกต้องเจอแน่
โอ้มีแขนก็ดีนะ
มานี่เลยเอา jetpack ออก กดแล้วนะเนาะ ไม่จะปืนฉันยิงกรอกปากมันเลยนี่อีกทีนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ เอาอย่างนั้นใช่ไหมเฮ้ย
ฉันจะจัดการพวกแกให้หมดจัดการพวก
นายต้องเป็นลูกน้องฉันไม่ใช่เหรอเนี่ย
หุบปากไปไอ้
มาสิวะเฮ้ย
จัดการไม่มีสิ
แกเป็นของฉัน ตายซะ โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยออกไป
ไปมาก
นี่ เฮ้ยไอ้ตัวนะ
เงียบ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเออ เอาแขนขาดเลยให้ตายสิมา ข้างหลัง
ฉันมาช่วยแล้วเฮ้ย นี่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 โอ้ย ไม่นะโอ้ โอ้ยเราเล่นกับฉันวะเนี่ย โอ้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  ไอ้ไอ้ โอ้ โอ้มากันเองดีกว่าโอ้ ไปปากเลยหัวใจชิบหาย
มัน
แน่สิ
เฮ้ย เฮ้ย นายอยากได้ฉันงั้นเหรอ ไม่เลย
ไม่นะดีเอ เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
ฉันจะอยู่รอดได้ ฉันไม่
เดี๋ยวนะ ไอ้จีมัน คิดได้ด้วยเหรอ ฮะ อะไรวะเนี่ย
คงไม่ช่วยนะป้า ไปละ
ไอ้จีเหลียง โอ้ยเฮ้ยหนีไปได้หนีไปได้เฮ้ย สักวันจะตามแกติดๆไปเลย